สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันประมาณทุ่มหนึ่งของวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 พี่น้อง อยู่หม่องเก่าเนี่ยพี่น้อง สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ ว่างั้นคุยกับเอฟซีทางขอนแก่น เอาตัวละ 2 บาทไหมเนี่ย เอาตัวใหญ่เลย เดี๋ยวตัวไรหมูกัดคนน่ะไปเล่าผมว่า <laughs> แล้วบอกผมเฮ็ดไว้ทานนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เอ้ย ที่สั่งกบนะครับ เอา มันมาเขาเลี้ยงนั่น เขาเลี้ยงลูกอ๊อด มีเอฟซีโทรมาถามลูกอ๊อดตาย สิบอกให้ฟังพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดค่อยบ่ตาย ตั้งแต่ไข่เลยนะครับ วิธีการเฮ็ดตั้งแต่ไข่เลยเด้อ มื้อแรกเพาะเด้อ ผมนี่ขอตอบไปเลย นำกันไปเลยนะครับ ไข่นี่มื้อแรกเฮาไข่ลง ไข่บ่พอแม่พันธุ์ลงบ่น่ะ เฮาเอาน้ำสูงจัก 15 เซนก็พอนะครับ พอดีๆ นี่ หลังจากที่มื้อเช้ามันไข่ออกแล้วหมดแล้วพี่น้อง ใส่ในบ่อหยังก็ตาม บ่อพลาสติกก็ได้ บ่อปูนก็ได้นะครับ เฮาเพาะ หรือว่าสิเอาใส่ในผ้าก็ได้ ผ้าเขียวก็ได้นะครับ เพาะในทุ่งนาก็ได้นะครับ อันเดียวกันหมด สูตรเดียวกันหมดนะครับ ให้เฮาเอาไข่ออกมาบัดนี้ จับพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วประมาณ 2 โมง 3 โมงนี่นะ จับพ่อแม่พันธุ์ออกเหมือนเอาไข่มันขึ้นมา ก็มาล้างไข่ให้เรียบร้อยนะครับ ล้างไข่มันสะอาดคือยังเม็ด ล้างให้มันเป็นแบบเม็ดอันนั้นเลย เม็ดฝ้ายนะพี่น้อง ให้มันเป็นไผเม็ดไผเม็ดมันในล้างโกเลยโกเลยโกเลยออกเลย อย่าสะกึดยาก อย่าสะกึดว่ามันสิตาย และอย่าว่าไข่มันสิแตกไข่สิเน่านะครับ วิธีการนะครับ นี่ล้างไข่ซะก่อน ล้างเรียบร้อยแล้วมาใส่กระคูไว้ บัดนี้ บาดเฮาเตรียมบ่อพี่น้อง บ่อเฮาต้องเตรียมไว้เด้ เตรียมบ่อใหม่ไว้ หรือสิบ่อเก่าก็ได้นะครับ บ่อเก่าคือบ่อสิเพาะมันนะครับ ถ้าเฮาสิใส่บ่อเพาะ เฮาก็ล้างบ่อเพาะออก ล้างแต่น้ำออกซื่อๆ ก็พอ ล้างน้ำให้มันสะอาดนะครับ แล้วเอาน้ำใหม่ลงนะครับ เอาน้ำใหม่ลงปุ๊บบ่ล่ะ หรือว่าบ่อใหม่หรือกับบ่อเก่าก็คือกัน เอาน้ำใหม่ลง เฮาก็เอาไข่หมู่ที่เฮาล้างไว้นี่ไปหว่าน ให้มันสมดุลกันกับน้ำเด้ บ่เป็นน้ำหน่อยเอาไข่ใส่หลายเด้พี่น้อง คันน้ำหน่อยเอาไข่ใส่หลายๆ เนี่ย ตายนะครับ ไข่สิบ่ฟักเลย มันฟักก็มันสิเน่านะครับ ให้มันสมดุล ให้มันสมดุล เฮ็ดจั่งใดสมดุลก็คิดเอาเอง ที่แน่ก็ให้มันหน่อยๆ ไว้ก่อนพี่น้อง ผมก็บอกบ่ได้ว่าสิสมดุลส่ำใด เอาน้ำจัก 20 เซนเด้อพี่น้องเด้อ 20 ถึง 30 เซนก็ได้เด้อ ตอนหว่านไข่เนี่ย เอาจัก 30 เซนก็ได้ มันจั่งสิบ่เน่าง่ายนะครับ เอาจัก 30 เซน เฮาก็หว่านไข่บางๆ บ่ต้องหว่านหนา มือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่เด้อนี่ แต่ว่ามือเก่าเพิ่นฮู้จักแล้วล่ะ บ่ว่านะครับ ใส่บางๆ จัก 30 เซนก็ใส่ไข่ สมมุติ 2 เมตรคูณ 4 เมตรจังซี่ ก็กะว่าหมดไข่จักถ้วยหนึ่งนะพี่น้อง ถ้วยกาไก่จักถ้วยหนึ่ง หว่านใส่ก็พอส่ำนั้นพี่น้อง บ่ต้องหว่านหลายนะครับ หว่านห่างๆ ไว้ มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดไว้ คือจั่งเม็ด คือจั่งหว่าน เฮาหว่านข้าวนะพี่น้อง มันเป็นเม็ดไผเม็ดมันอยู่หั่น มันกระจายกันไปทั่วนะครับ หว่านไว้จัก 2 มื้อ อันนี้คือไข่มันสิเพาะแตกเลยเด้พี่น้อง ให้มันถืกแดดบัดนี้ คันมันถืกแดด คันฝนตกมาก็ถือว่าซวยเด้พี่น้อง เพาะใหม่เน่านะครับ ส่วนมากเน่า ของผมก็เน่า มื้อหนึ่งมื้อสอง คันฝนตกมานี่ ถือว่าซวย แต่ว่าบางทีบ่เน่าเด้ ผมก็เคยเจอ เพราะว่าผมหว่านยามมื้อเช้า มันยามแลงฝนตกค่ำ ยามมื้อรุ่นมาออกเป็นโตคือเก่านะครับ จักเป็นหยัง แต่ว่าส่วนมากมักสิเน่าเด้ ในระยะมื้อหนึ่งหรือ 2 มื้อนี้ ก็ถือว่าเฮาบ่ถืกมื้อนะครับ เฮาก็เพาะเอาใหม่อีกนะครับ คันมันรอดไปจัก 3 มื้อ 4 มื้อ จั่งค่อยให้อาหารบัดนี้นะครับ วิธีการนะ 3 มื้อ 4 มื้อ เฮาค่อยให้อาหาร ให้อาหารก็เอาไข่ต้มก็ได้ ไข่ต้มสุกนี่เหลืองๆ มาหว่านให้มันกินน้อยๆ อย่าให้หลาย สมมุติให้มันกินนี่ ให้มันกินจัก 20 30 เปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ อย่าให้กินหลาย ให้น้อยๆ ก็พอ คันแม่นเอาน้ำบ่อไว้แฮ่งดี ให้น้อยๆ อย่าใส่ให้หลายเป็นเด็ดขาด น้ำสิเน่าพี่น้อง นี่ข้อระวัง ให้กินอาหารครั้งแรก มักสิตายนะครับ ส่วนมาก มักสิตายได้ ให้น้อยๆ เฮาบางคนบ่รู้จักให้น้อยก็ให้เป็นหลายๆ นะพี่น้อง ให้น้อยๆ คือจั่งใดมันน้อยก็เอาพอเอาส่ำนั่นล่ะ ให้เช้าแลงนะครับ คันเฮาได้ไข่ใส่อะ หรือว่าให้บ่มีไข่ เฮาก็เอาอันไฮเกรดปั้นเป็นก้อน หรือว่าหัวอาหารกบนี่ก็ได้ ปั้นเป็นก้อน เป็นเหนียวๆ คือจั่งข้าวนะครับ ปั้นท่อนก้อยหว่านลงห่างๆ ไว้ อย่าหลายคือกัน บางๆ ไว้นะครับ บ่ต้องคิดว่าเขาสิตาย ลูกอ๊อดนี่อดเหยื่อนี่บ่ตายเด้พี่น้อง คันกินหลายตาย ข้อหลักสำคัญนะครับ คันกินหลายเขาสิตาย น้ำอย่าใส่เน่านะครับ วันถ้าเกิดฝนตกในช่วง 4 มื้อไปถึง 7 มื้อนี่ ให้เขาเปลี่ยนน้ำ เพราะว่าลูกอ๊อดมันแข็งแรงแล้วนะครับ แต่ว่าคันเขาตกใส่ช่วงนั้น เขาก็ถือว่าซวยไป 1 ถึง 4 มื้อนั่น เขาเปลี่ยนน้ำบ่ได้นะพี่น้อง เขาแค่เติมน้ำเข้าไปซื่อนะครับ คันเปลี่ยนน้ำลูกอ๊อดก็สิตายก็มันเสี่ยงนะครับ บัดนี้มื้อที่ 4 ถึง 7 มื้อเริ่มให้อาหารมา เขาก็เปลี่ยนน้ำได้นะครับ เปลี่ยนน้ำเลย เปิดน้ำออก เอาลูกอ๊อดตรงไว้กะละมัง เอาน้ำใส่ใหม่ก็ได้ คันมันน้ำเน่าเด้ หรือว่าฝนตกก็ได้ เห็นน้ำล้นก็ได้ ฝนตกนี่เขาก็เปิดน้ำใส่ก็ให้น้ำล้นออกก็ได้นะครับ คันมื้อ คันมื้อที่ 4 มื้อที่ 5 ก็น้ำล้นเด้อ คันมื้อแรก สอง สามนี่ มันบ่ทันแข็งแรง ดูความเหมาะสมเอาไปเด้นะครับ ดูความเหมาะสมเอานะครับ หลักมันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง กันบ่ให้ตายนะครับ คันฮอด 7-8 มื้อแล้วก็บ่ตายดอกบัดนี้ คันฝนตกเขาก็เปลี่ยนน้ำให้เขาเลยนะครับ ฝนตกปุ๊บเปลี่ยนน้ำปั๊บโลดนะครับ แล้วก็อย่าให้น้ำเน่า ข้อหลักสำคัญ อย่าให้น้ำเน่ากับฝนตกเปลี่ยนน้ำ นี่ เฮ็ดจั่งใดก็รอดพี่น้อง คันฝนตก คันฝนบ่ตก บ่เปลี่ยนน้ำก็บ่เป็นหยัง สบายนะครับ ว่าแต่น้ำบ่เน่า ให้เฮาระวังดีๆ คันมันสมดุลนี่ มันสิพอดี ลูกอ๊อดน้อย น้ำหลายนี่รอด คันลูกอ๊อดหลายน้ำน้อยนี่ตาย จำหลักมันเลยพี่น้อง การเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ คันฮอด 10 มื้อแล้วก็เอามาลงบ่อดินแบบผมเนี่ย มัน 7 มื้อผมลงบ่อดินแล้วนี่ บ่ตายจักตัวเลยนี่ ฝนตกมาก็บ่เป็นหยัง ให้แต่เหงื่อนะครับ เหงื่อก็อย่าให้หลายปานใด คันเหงื่อหลายก็ท้องอืดตายกัน ถ้าฝนตกจอกแจ้ก็ให้ยานำนี่ จังบ่นี่ ผมให้ยาเด้นี่ ยาผสมเหงื่อให้เขากินนะครับ อย่าเผลอนะครับ เผลอบ่ได้เด้อยานี่ ป้องกันเขา บ่ให้เขาเจ็บท้อง บ่ให้เขาท้องบวม บ่ให้เขาไข้ บ่ให้เขาเป็นหยังนะครับ เห็นบ่ ใหญ่เห็นบ่ 7-8 มื้อใหญ่ ตัวบักใหญ่ก็มี เห็นบ่นั่น คราวเดียวเด้ เป็นลงมันนี่ คราวเดียวก็ขึ้นแพตั้งแต่อีกอาทิตย์หนึ่ง อีก 10 มื้อตั้งแต่นี่ขึ้นแพ อีก 10 มื้อก็เป็นขาตั้งแต่นี่ อีก 10 มื้อก็สิเป็น 17 18 มื้อเนาะ เป็นขาเนี่ย เฮาก็ ผมนี่ตักไปบ่อพู้น ไปอนุบาลอีกบ่อนี่ เอาขึ้นแพนี่ไว้ นกสิมากัดกินหมดนะครับ สอนไว้ไว้พุ้นเลยบัดนี้นะครับ นี่เป็นบ่ออนุบาลอ๊อดน้อยนะครับ นี่ บัดนี้ฮอดมื้อวันที่ 10 20 นะ มันก็เป็นลูกขาแล้วบัดนี้ ฮอดวันที่ 25 ก็เป็นลูกกบน้อย เฮาก็ไปอนุบาลตักออก ไปอนุบาลต่างหากนะครับ ให้กิน ให้แบบอนุบาลกบน้อยนะ เดี๋ยวผมสิว่าอนุบาลกบน้อยให้อีก คันมีปัญหาด้านอนุบาลกบน้อย แต่ว่ามื้อนี้ผมขอตอบคลิปนี้ซะก่อน พี่น้องเอฟซีที่ไลน์มาเด้อ ไลน์มาทั้งโทรมาเขา ทั้งเมสเสจ ทั้งเฟซบุ๊กเด้อ ผมสิตอบแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันเดียวกันเด้อ ให้เข้าใจพอๆ กันเด้อ ผมสิส่งคลิปไปให้ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผมจะปลูกต้นตะไคร้ซะก่อน ค่ำละ อย่าลืมมาซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ